จะไปงานวันเกิดเปื้อน อันดับแรกต้องโทรขออนุญาตจากเมีย ฟังเมียจะว่าใดเนาะ
อืมว่าได
สูวันนี้ข้าปิกเด็กหน่อยเนอจะไปงานวันเกิดเปื้อน
วันเกิดไผแหมอ
วันเกิดไอตี
โหนึกว่าวันเกิดไผตีไหน วันเกิดไอตีขี้เหล้าสู่เขานี่นะ ตึงมาเกิดการเกิดงานอย่างกะทำโมสังโคเฮเตอร์อายุจนปานนี่ยังจะมาจัดวันเกิดอยู่กะ สู้ก็เหมือนกันนะเลิกการเลิกงานแตนตีฝั่งปิกบ้าน อันนี้หาเรื่องออกบ้าน แวะหันแวะนี่ กุ้งกะเซาะหากเลือดเหล้า
ก็เมินเมินเตื้อสู
บ่ฮู้ละเมินเมินไปเตือกระจางเตอะจะไปทำตัวอย่างละอ่อนนุ่มเมียก็เปื่อน สู่จะเลือกไผเลือกเปื่อนก็ปอกครัวไปอยู่แต่มันปุ่น
สรุปบ่ฮื้อไปแม่นก็
เออบ่ฮื้อไปเข้าใจมาบ้าน เอาเข้าไปหงสี แล้วก็ลวดไปเสาะหอยข้าจะกินแกงหอย ลวดไปเสาะหอยให้ข้ากำข้าขยากเข้าใจไปเนอะแต่อีเนอะจบข่าว
โห ไอ้หยังยังใหญ่อ่ะ สั่งมาแป๊บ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  จบข่าวเฮาบ่บ่ได้ตอบสักกำอ่ะ บ่เป็นหยัง โทรหาแหมคนก็ได้
ฮัลโหล โอ้ยป๋าว่าใดเจ้าน้องกำลังคิดถึงอยู่พอดีเลย
หนู วันนี้ป่าคงเข้าไปหาหนูดึกหน่อย เพราะว่าป่าจะไปกินเลี้ยงงานวันเกิดเพื่อนอยู่
วันเกิดไผหาป๋า
วันเกิดตี เพื่อนป๋า
อ๋อ วันเกิดไอ้ตีกะเจ้า อันบ่เป็นอย่างเจ้าป๋าตามสบายเลยเจ้าป๋าจะได้สังสรรค์กับเพื่อนเฮฮากับเจ้าหมูนะเจ้า ป๋าจะมาดึกกี่โมงหนูก็รอป๋าได้เสมอเลยเจ้า แต่จะไปกินนักเนาะน้องเป็นห่วงนะ
จ้า จ้า จ้า
แล้วก็ขับรถดีๆนะป๋า ถ้าป๋ามาถึงดึกป๋าก็โทรห้องหนูเนอะหนูจะลงมาเปิดประตูให้นะจ๊ะป๋า
จ้า จ้าจ้า
ดูแลตัวเองตัวนะเจ้าป๋า
จ้า
รอนะเจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
มันม่วนตอนบายบายจุ๊บจุ๊บเนี่ย บางทีเมียเฮาโทรหาปุ๊บอู้ยังบ่ตันหูเรื่องด่าเฮา จบข่าวเอี้ย มันไปอู้หูเรื่องจะได้เนาะมันสู้อีน้องโบนี่บ่ได้บายบายจุ๊บจุ๊บเอี้ย เมียโทรมา กูแรงเวลาจะปิกบ้าน จะต้องโทรมาตลอดโทรมาเห็นละ
ฮัลโหล ถึงไหนล่ะ
ถึงหน้าโรงเรียนนี่ละเดี๋ยวสักกำก็ถึงบ้านละ
เออ จะไปแวะหันแวะนี่แหมเนอะเข้าใจมาแล้วไปเกี่ยวหญ้าให้วัวเหีย
แมลงนี้ยังอย่างกินสูข้าขยากกินข้าวนะ เกียมของกิน
เออทำโมสังโคเฮเตอร์ ออกบ้านออกจองไป ยังมาถามเมียว่ายังหยังกิน ยังมาบอกว่าอยากกินข้าว หิวข้าวก็ซอกกิน ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านอาหารตามสั่งก็มี ยังมาแวะกิน บ้านมันมีอย่างกินสักอย่างนี่มันมีเวลาอยากกับข้าวสู่อยากกินอย่างก็ซอกกินคนเดียวข้าจะไปบ้านอีแม่ หลานข้าลูกกรุงเทพมา เขาแปลงหมูกระทะกิน เขามาห้องตะกี้นี่ข้าจะไปละ สู่ไปลืมนะ มาถึงแล้วร่อนผ้าให้กำเนอข้าตากผ้าไว้ แล้วก็ไปเกี่ยวหญ้าให้วัวด้วยนะ แต่อีเนอจบข่าว
โอ้ ตันยังจบข่าวให้เร็ว โอ้ เอ๊ะมันจะไปอู้กันหูเรื่องจะได้เนาะสั่งเอาสั่งเอาแล้วก็บอกว่าจบข่าว มันเป็นหยัง เมียบักเกียมของกินไปฮื้อก็มันเป็นหยังนี่ น้องโบโทรมานี่ละฟังน้องโบจะว่าใดจะอู้เหมือนกันกับเมียเฮาก่อ
ฮัลโหล ป๋าถึงไหนแล้วเจ้า
แฮมสักสามนาทีก็ถึงละป่าอยู่หน้าโรงเรียนนี่ละ
หนูเกียมกับข้าวลำๆของติ๊บป๋ามาก ไว้ฮื้อเพียบเลยจ้าป๋า
จ้า
ป๋าทำงานมาเหนื่อยๆป๋าจะได้กินกับข้าวลำๆนะเจ้าของโปรดป๋าทั้งนั้นเลย
จ้าหนู
ป๋า
หืม
ป๋าเอาเบียร์ไหม เดี๋ยวหนูจะแช่เย็นๆแป่งเบียร์วุ้นไว้รอป๋าเลย
เอา โอ้ยสุดยอดเลยหนูจ๋าเกียมไว้นะ
รอป๋านะ คิดถึงป๋าที่สุดขับรถดีๆนะเจ้าเดี๋ยวเจอกันนะป๋า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
จ้าจุ๊บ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  มันม่วนตอนบายบายจุ๊บจุ๊บเนี่ยบ่เหมือนเมียเฮาเนาะอู้บัตันหูเรื่องจบข่าวเอี้ย